คนมีศีลมีธรรม ไปที่ไหนก็จะมีแต่สิ่งรองรับ ถึงจะมีกรรมอยู่ แต่ผลของบุญก็ตามช่วย บุญนี้เรามองไม่เห็นหรอก มันเป็นพลัง พอจวนเจียนจะตกทุกข์ได้ยากจริงๆ บุญกุศลเหล่านี้ก็จะเข้ามาคุ้มครอง การทำความดีหรือการทำบุญนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่อย่าลืมตั้งมั่นในการทำความดี เราต้องขยันทำมาหากิน ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอยู่เป็นนิสัย หากแม้นว่าเอาแต่สวดมนต์ทั้งวันทั้งคืน แต่ไม่คิดจะสร้างฐานะ สร้างสิ่งดีๆด้วยตนเองบ้าง ก็ยากที่จะกู้ดวงชะตาให้ดีขึ้น รวยขึ้นอย่างใจอย่างที่แอบหวัง ท่านผู้ฟัง เคยหรือไม่ที่ทำอะไรจนสุดความสามารถแล้ว รู้สึกว่าท้อแท้ ชีวิตยังไม่ดีขึ้น ให้สมกับความเหนื่อยที่เราได้ทำลงไป คำตอบก็คือ ชีวิตของเราถึงแม้จะต่อสู้ด้วยความมานะพยายามเป็นหลัก แต่ก็อย่าลืมว่า ฟ้ายังลิขิตชีวิตเราด้วยส่วนหนึ่ง ดวงเรา กรรมเราก็เหมือนกับน้ำแก้วหนึ่ง หากว่ามีสิ่งสกปรกตกลงไปแล้ว ก็ใช่ว่าเราจะต้องเทน้ำนั้นทิ้ง สิ่งที่พอจะทำได้ก็คือ ไม่เติมสิ่งที่สกปรกลงไปอีก เลือกที่จะเติมน้ำแต่น้ำใสสะอาด เพื่อให้มีแต่น้ำที่สะอาดมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น จนลืมไปเลยว่าเคยมีสิ่งสกปรกมาก่อนในแก้วน้ำใบนี้ อย่าลืมนะคะว่า กรรมเราไม่สามารถลบมันได้ เราทำอะไรไม่ดีไว้ เราก็ต้องชดใช้ในกรรมนั้น แต่ชีวิตที่ดีขึ้น เราสามารถเลือกสร้างบุญบารมีเสียแต่วันนี้ได้ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงการสวดมนต์อย่างไรให้รวยขึ้น และให้ดวงดีขึ้น แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ ใครก็ตามนะคะที่ลำบากและอยากจะรวย เราจะมีสูตรแก้กรรมมาฝาก แต่จะมีข้อแม้ว่าจะต้องตั้งมั่นและสัญญากับตัวเองอย่างมั่นคง ดังนี้ค่ะ เราจะถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด แต่หากคิดว่ายาก ก็ให้เราเริ่มจากการรักษาศีลเป็นเวลาก่อน เช่น สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ว่าเราจะไม่ยอมให้ศีลห้าของเรานั้นขาดแม้แต่นิดเดียว ซึ่งถ้าทำต่อไปเรื่อยๆ อารมณ์จะเริ่มชิน และจะสามารถรักษาศีลได้ทั้งวัน อันที่สอง ให้เรานั่งสมาธิทุกวัน อู้ไม่ได้ ขี้เกียจไม่ได้ ถ้าอยากพ้นทุกข์ก็ต้องทำ ถ้าเจ้ากรรมนายเวรขวาง ไม่ให้คุณรวย หรือไม่อยากให้คุณพ้นทุกข์ คุณก็จะไม่อยากทำข้อนี้ โดยให้ทำทุกวัน ใครสะดวกก่อนนอน หรือช่วงเช้า ช่วงบ่าย ได้หมด ก่อนที่เราจะทำกรรมฐาน หรือว่านั่งสมาธิ เราจำเป็นต้องอาราธนาศีลห้า หากไม่รู้ภาษาบาลี ก็ให้ใช้ภาษาไทย กล่าวได้เลยว่า ตั้งแต่วินาทีนี้ไป เราจะไม่ผิดศีลห้าเลย ตอนนี้ศีลห้าของเราบริสุทธิ์แล้ว เพียงเท่านี้ศีลจะเต็ม ได้ผลเท่ากับอาราธนาศีลด้วยภาษาบาลีทุกประการ หลังจากนั้นให้พูดว่า ข้าพเจ้าจะไม่เป็นศัตรูกับใคร ข้าพเจ้าจะเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั่วโลก ใครที่มีทุกข์ หากสามารถช่วยได้ ข้าพเจ้ายินดีจะช่วย เท่าที่พอจะช่วยได้ กำลังใจเราจะเย็นสบายมาก เพราะเราได้แผ่เมตตาบารมีก่อนเข้ากรรมฐาน ในการตัดขันธ์ห้า ให้เราพิจารณาดังนี้ ร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา ที่เราทนทุกข์ทรมานอยู่ทุกวันนี้ เพราะขันธ์ห้านี้ตัวเดียว ต้องทำงานเหน็ดเหนื่อย หาเงินหาทอง หาข้าวปลาอาหารมาปนเปื้อมัน หิวก็ทุกข์ หนาวก็ทุกข์ ร้อนก็ทุกข์ ไม่สบายยิ่งทุกข์หนักเช่นกัน ขึ้นชื่อว่าร่างกายเลวๆอย่างนี้ เราไม่ต้องการมันอีกแล้ว ตายเมื่อไหร่ ขอไปพระนิพพาน เพียงเท่านั้น ก่อนที่เราจะเริ่มการทำกรรมฐาน หรือว่านั่งสมาธิ ให้ระบายลมหยาบ โดยหายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ หายใจออก ยาวๆ ต่อไปนั่งกรรมฐานจะนิ่งสงบขึ้นไปอีก ต่อมาก็เริ่มทำกรรมฐาน โดยหายใจเข้า นึกว่าพุทธ หายใจออก นึกว่าโธ ให้ทำแบบนี้วันละสิบห้านาทีเป็นอย่างต่ำ ให้ทำทุกวันได้จะยิ่งดี แต่ถ้าใครชอบคาถาบทยาวๆ เช่น คาถาเงินล้าน คาถาพระศิวลี คาถาโภคทรัพย์อื่นๆ ก็สามารถนำมาท่องขณะทำกรรมฐานได้เลย โดยภาวนาไป รู้ลมว่าตอนนี้เราหายใจเข้า ตอนนี้เราหายใจออก แรกๆอาจจะไม่ค่อยชำนาญ ต่อไปพอชินแล้ว จิตของเราก็จะสงบมากขึ้นตามลำดับ หลังจากที่เราทำกรรมฐานเสร็จแล้ว พอเราออกจากสมาธิ ก็ให้นำเงินใส่กระปุก หรือบาทเล็กๆ เพื่อทำบุญไว้โดยเฉพาะ จะหนึ่งบาท สองบาท สามบาท ห้าบาท สิบบาท หรือแล้วแต่กำลังของเราที่เราไม่เดือดร้อน ตั้งใจไว้ว่าจะนำไปทำบุญสังฆทาน หรือเลี้ยงอาหารพระ พอเงินในกระปุกนั้นเต็ม ก็นำไปทำสังฆทาน หรือถวายอาหารพระที่วัด พอเรานำเงินใส่กระปุกเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งคุยกับใคร ให้เรานั้นรีบอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลดังนี้ ให้ว่านะโมสามจบ อิทังปุญญพลัง ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ได้เคยล่วงเกินมาแล้ว ตั้งแต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอท่านจงโมทนา และอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และขอแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ที่ทำให้ข้าพเจ้า ที่ได้ป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้ ติดขัดการงาน ทุกข์ยากลำบาก ขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลนี้ และขอจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และลูกขอกราบอาราธนา พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมา หลวงพ่อปานวัดบางนมโค พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย พรหมเทพทั้งหลาย เสด็จพ่อศิวะ พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี พระพิฆเนศ พระมหาราณีลักษมีมาตา องค์ในของลูกทุกๆพระองค์ พรหมเทพเทวดาทั่วสากลพิภพ แม่พระธรณี แม่พระคงคา พระยายมราช ขอได้โปรดมาอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมดของลูกนี้ด้วยเทอญ และข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี ขอท่านจงโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับณกาลบัดนี้ด้วยเทอญ แล้วอธิษฐานบารมีว่า ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า เราจะขอใครๆก็ได้ ขอในเรื่องอะไรก็ได้ แล้วแต่เราต้องการจะตั้งจิตอธิษฐาน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตาม ช่องรายการธรรมะบันทึกบุญ เพื่อที่ทางท่านผู้ฟังจะได้ไม่พลาดรับฟังสาระธรรมดีๆก่อนใคร และก่อนจบคลิปในวันนี้ขอฝากทิ้งท้ายเพจอาจารย์พัชรินทร์ส่องดาว ดูดวง การลงยันต์ณโภคทรัพย์ การลงยันต์ณหน้าทอง การทำวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง เช่นจำหน่ายน้ำมันสาลิกาลิ้นทอง สีผึ้งนักกันกรูหน้าทอง และการจุดยันเทียนตามแบบโบราณเพื่อเสริมโชคลาภวาสนาหนุนดวงชะตา การงานการเงินความรัก สามารถกดติดตามได้ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ